นิดนึงครับ ได้ไป300จะทำอะไรครับ
แบ่งเพื่อนคนละ100ก่อน
แบ่งเพื่อนคนละ100ก่อนนะ อ้าวผมไม่ทำการให้เสียเวลาแล้วนะครับ เพื่อที่จะได้รู้ผลแพ้ชนะ300ในครั้งนี้นะครับ
ถ้าออกช้าแพ้ฟาวเลยนะ
อะไรนะ
ถ้าออกช้าแพ้ฟาว
เดี๋ยวมี VAR เรามี VAR เรามีภาพถ่ายนะครับ นับหนึ่ง นับสอง เฮ้ยมันเตรียมออกกรรไกรมาเหรอ อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ ไม่ เขาเตรียมออกกรรไกรอย่างเงี้ยผมก็เลยถามเขาไงมันต้องกำมือนะ
เขาหลอกเขาหลอก
อ๋อเหรอ
เขาหลอก
อ๋อหลอกหลอกอ่ะ นับหนึ่ง นับสอง สาม เป็นไปได้อย่างไร มันไปได้อย่างไร มันต้องมีแมตช์วินเนอร์อีกครั้งหนึ่งมันไปได้อย่างไร ออกกระดาษพร้อมกัน ไม่งั้นมันออกกรรไกรชนะไปแล้ว มันเป็นไปได้อย่างไร พร้อมไหม รวบรวมสตินะครับ นึกถึงธรรมะธรรมโมที่อาจารย์โจ้เคยบอกเรานะครับ อัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับ สติสตังค์ต้องอยู่ นะครับเพื่อเงิน และเพื่อทีมเพื่อกลุ่มเพื่อหน้าตาแมตช์นี้จะเป็นแมตช์ตัดสินนะครับระหว่าง ITM และ ICT นับหนึ่งครับ นับสองครับ ลุ้นไหม ลุ้นไหมเปียกหมดแล้วนะเปียกไปถึงมือนะลุ้นไหม นับหนึ่งใหม่ นับสองและสาม ทำไมมันเหนียวอย่างนี้ เอาอย่างนี้ มันเสียเวลาไปปรึกษาทีมแป๊บหนึ่งผมให้เวลา2 นาทีปรึกษาทีมไหมหรือเอาเลย ปรึกษาทีมก่อนปรึกษาทีม
ไม่สมควรเป็นคู่ชิงจริงๆเลย
เอาปรึกษา ทีมเฮ้ย ไอที่ออกมาเมื่อกี้ อะไรอย่างเงี้ยมันไปไหนหมดอะมันออกมาสองอันมัน ยังไงวะ พร้อมไหม นับหนึ่ง ถือเงินเมื่อยมือแล้วอ่ะอยากให้แล้ว นับสอง พร้อมนะ หนึ่ง สองสาม
อาจารย์แจกเลยครับ แจกเงินกันเถอะครับ
เดี๋ยวนะ probability ที่มันจะออกชนกันเนี่ยโดยธรรมชาติแล้วมันยากมากนะ นอกจากว่าคุณสื่อสารใจตรงกัน เพื่อจะยืดเยื้อกันไปเรื่อยๆนะครับ จริงๆอยากพาไปเซเว่นแล้วนะ อ้าว ถ้านัดนี้ไม่มีผลแพ้ชนะ อาจารย์ขออนุญาตเก็บตังค์เป็นอาจารย์เอง อาจารย์จะได้ไปเซเว่นอ่ะ หนึ่ง สองไม่ต้องมองผม มองเขาเลย หนึ่ง สอง สาม ขอเชิญอาจารย์ยุทธชัยมามอบในนาม ICT ที่พ่ายแพ้ ITM ไม่ธรรมดา มามอบให้พี่ยุทธนะครับรับตังค์ ครับผม